ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะขอเว้น จากเรื่องราวของหลวงพ่อปานอีกสักวันหนึ่ง จะขอสรุปในการปฏิบัติ ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทยังสงสัยกันอยู่ เพื่อขอนำเอาอุปกิเลสของวิปัสสนาสิบอย่างมาพูดเพื่อความเข้าใจ แต่ก็ขอพูดแต่เพียงย่อๆ คืออุปกิเลสของวิปัสสนาสิบอย่างนี้ตามแบบที่ท่านเขียนไว้ ว่าหนึ่งโอภาสได้กระแสงสว่าง สองปีติความอิ่มใจ สามปัสสัทธิได้ความสงบ สี่อธิโมกข์ได้แก่อารมณ์ที่เชื่อได้ปราศจากเหตุผล และก็ห้าปักไคหะความเพียรเกินไป หกความสุขในอุปจารฌานและปฐมฌาน เจ็ดฌานแปดอุเบกขา คือความ วางเฉยในฌานตอนนี้เป็นฌานสี่ เก้าอุปาหันอาอุปา อุปทานะเข้าไปตั้งมั่นจิตเข้าไปตั้งมั่น สิบนิกันตะความใคร่ นี่เป็นอันว่าถ้าจะเรามองจะมองไปคำอุปกิเลสของวิปัสสนานี่ คือว่าเป็นเครื่องเศร้าหมองของวิปัสสนาอย่างเดียว แต่ว่าถ้าจะว่ากันโดยสมาธิแล้วเป็นของดี ในบางส่วน บางส่วนก็ไม่ค่อยจะดีนัก คือว่าสำหรับโอภาสแสงสว่าง ได้พูดมาแล้วว่าพื้นฐานเดิมมาจากอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิก็คืออารมณ์จิตเข้าถึงอุปถึงอุปจารฌานเฉียดฌาน แต่ถ้าว่าบางทีจิตเข้าถึงฌานแล้วเมื่อเวลาจิตลดลงมาถึงอุปจารสมาธิ ก็ปรากฏเป็นแสงสว่างขึ้นมาได้ทำกำลังใจให้เป็นสุข แต่ได้ว่าส่วนนี้เป็นส่วนผลเป็นผลของสมถภาวนาดีไม่ใช่ชั่ว แต่ว่าไม่ดีเต็มที่ตามที่พระพุทธเจ้าต้องการ จิตตอนนี้ถ้าใครทำได้จะไม่เบื่อจะไม่อิ่มไม่เบื่อในการเจริญสมาธิ จะมีความชุ่มชื่นรื่นเริงหรรษาจิตมีความสงบระงับมีความสุขมาก ตอนนี้ต่อไปข้อที่สองนะว่าปีติความอิ่มใจ ความอิ่มใจในจุดนี้ก็ไปจิมอิ่มใจในอุปจารสมาธิหรือปฐมฌานนั่นเอง ว่าจุดนี้ปฐมฌานมีองค์ห้าคือมีวิตกตรึก วิจารตรอง ปีติความอิ่มใจสุขมีความสุข เอกคตามีอารมณ์เป็นหนึ่ง ที่เรียกกันว่ามีอารมณ์สมาธิจับเป็นจุด จากนั้นปีติตัวนี้จึงอยู่ในขั้นของปฐมฌานหรือว่าอุปจารสมาธิ ก็เป็นของดีไม่ใช่ของเลว ถ้าเรามีสมาธิแล้วไม่ช้าปัญญามันก็เกิด แต่ว่าคนที่มีสมาธิถึงโอภาสก็ดีถึงปีติก็ดี จะแสดงเห็นว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เป็นเครื่องรับรองของศีล ถ้าศีลบริสุทธิ์แล้วก็จึงจะมีสมาธิ ฉะนั้นโอภาสจะถือว่าไปเห็นผีเทวดานะผิดไม่ใช่ทิพยจักขุญาณ เป็นปีติจะว่าไม่ดีก็ไม่ได้โอภาสจะว่าไม่ดีมันดีแต่ว่ารู้จักว่าดีจุดไหน ถ้าอาการอย่างนี้ยังไม่ถึงแล้วก็จะไปเจริญวิปัสสนาญาณเลยมันไม่มีผลหรอก ต่อไปปัสสัทธิความสงบ ความสงบตัวนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท บางทีบางท่านคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ ท่านจึงเรียกว่าถ้าติดตัวนี้เป็นอุปกิเลสของวิปัสสนาญาณ ความสงบตัวนี้มาจากจิตสงบสงัดด้วยกำลังของฌาน แต่ว่าเราจะเทียบกำลังกันได้ว่าความสงบสงัดจากกำลังของสมถภาวนาคือฌานสมาบัติ หรือว่าความสงบสงัดของวิปัสสนาญาณต่างกันเยอะ อาการต่างกันคือความสงบสงัดของสมถภาวนาเป็นอารมณ์กด มีความแน่นในจิตรู้สึกจิตใจแน่นหนามากตึงเป๋งทรงตัวดี แต่ว่าในด้านปัสสัทธิของวิปัสสนาญาณคือความสงบมีอารมณ์เบาๆใจเบาๆบางท่านถ้าจิตเข้าในจุดนี้เลยคิดไปว่าเอ๊ะนี่ฌานสมาบัติเราหายไปแล้วหรือ หรือว่าความดีของเราหายไป กำลังใจต่างกันเพราะการสงบระงับของสมถภาวนา เหมือนกับว่าเราจับเอามือกดคอเสือเข้าไว้ ต้องใช้กำลังแรงมากเสือคือกิเลส ถ้าเราเผลอเมื่อไรย่อหย่อนเมื่อไร เสือก็ดิ้นหลุดมือกัดเราตายเมื่อนั้น ฉะนั้นจึงต้องใช้กำลังใหญ่ค่อยควบคุมเขาไว้ สำหรับวิปัสสนาญาณเนี่ยคล้ายกันว่าเราตัดขาเสือตัดหน้าเสือตัดกลางตัวเสือตัดคอเสือ ตัดขาดไปมากเท่าไรเบามากเท่านั้นใจจึงเบาๆมีความสุขแบบสบายๆ ไม่มีไม่ไม่ต้องมีอารมณ์บังคับ นี่ก็เป็นของดี ปัสสัทธิที่ว่าเป็นอุปกิเลสของวิปัสสนาเนี่ยขอให้ทำให้ได้เถอะ นี่เป็นตัวฌานสมาบัติสูงต้องถือว่าเป็นกำลังของฌานสี่ ที่ยังไม่ถึงฌานสี่ยังไม่ควรเรียกว่าปัสสัทธิ เพราะฌานสี่นี่มีอารมณ์สองอารมณ์คือเอก็คือเอกคตากับอุเบกขา เอกคตามีอารมณ์ทรงฌานคือทรงอารมณ์อันเดียวในด้านความดีที่ปฏิบัติ การทรงฌานนี่มีแบบปฏิบัติถึงสี่สิบอย่าง แต่ละสี่เต็มสี่สิบอย่างนี้ต้องก็มีอาการปลีกย่อยไปอีกเยอะ ถ้านับเป็นเป็นจะเป็นวิธีปฏิบัติจริงๆก็ถือว่าเป็นร้อยๆ สุดแล้วว่าท่านจะ ถนัดจุดไหน อย่างพุทธานุสตินี่ก็แบบปฏิบัติเยอะ บอกไม่ถูกว่าจะยาวขนาดไหนสั้นขนาดไหนเท่าไหร่จะจบ เป็นนั้นว่าเพิ่งทราบว่าปัสสัทธิความสงบด้วยกำลังฌานเป็นของดีในด้านทรงสมาธิ และก็เป็นเครื่องวัดกำลังใจของท่านผู้ปฏิบัติว่าท่านเป็นผู้ทรงฌานท่านนี้ เป็นกำลังใจของฌานสี่ แต่ว่าติดอยู่แค่นี้มันก็ไม่ได้บรรลุมรรคผล แต่ว่ากำลังฌานสี่ในบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เป็นกำลังที่มีความแก่กล้ามาก สามารถจะนำปัญญามาตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหารได้ง่าย ถ้าต้องการจะเป็นพระโสดาบันก็ไม่เกินหนึ่งเดือน ต้องการจะเป็นพระสกิทาคามี ใช้กำลังฌานสี่เข้าช่วยก็ไม่เกินสามเดือน ดีไม่ดีท่านอาจจะปฏิบัติแค่เจ็ดวันเป็นอรหันต์ก็ได้ เรื่องการบรรลุมรรคผลนี่ใครทราบกันไม่ได้พยากรณ์ไม่ได้ นี่สี่ข้ออธิโมกข์มีความเชื่อที่ปราศจากเหตุผล ตัวนี้น่าจะได้แก่อำนาจพวกทัศทธาจริต ศรัทธาจริตนี่พระพุทธเจ้าให้ทรงปฏิบัติในอนุสติหกประการ คือพุทธานุสติเคารพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ธรรมานุสติเคารพพระธรรมเป็นอารมณ์ สังฆานุสติเคารพพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ศีลานุสติเคารพศีลเป็นอารมณ์ จาคานุสติเคารพการบริการทานทานการบริจาคเป็นอารมณ์ และก็เทวตานุสติเคารพเทวดา หรือว่าคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาเป็นอารมณ์ได้แก่หิริและโอตตัปปะ นี่ถ้ามีอธิโมกข์น้อมใจเชื่อ จะถือว่าเชื่อไม่มีเหตุผลก็ไม่ได้ที่เขียนว่าไม่มีเหตุไม่มีผลไม่ทราบว่าใครแปลไว้ ก็แปลว่าน้อมใจเชื่อน้อมใจเชื่อแต่ก็บอกว่านี่คนเป็นอรหันต์แล้วนะก็เชื่ออันนี้ใช้ไม่ได้ ในการเชื่ออย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นเป็นของดี ดีถ้าได้ครูดีก็เป็นอรหันต์เร็ว ถ้าได้ครูเลวก็ลงอเวจีไปเลย ฉะนั้นการอธิโมกขศรัทธา ถ้าจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริท่านพุทธบริษัทถือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญก็ดี แต่คนไม่มีความเชื่อก็สอนอะไรไม่ได้แต่ได้ว่าถ้าหลงอยู่แค่นี้ก็ไม่ถึงไม่ถึงนิพพาน โดยวิปัสสนาญาณต้องการนิพพาน ห้าปักไกหะมีความเพียรกล้าเกินไป อย่างพระอานนท์มีความเพียรมากเกินไปไม่ได้บรรลุอรหัตผล แต่พอคลายกำลังจิตลงมานิดหนึ่งก็ได้สำเร็จอรหัตผล ฉะนั้นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล จะต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค ปฏิบัติถึงอาการเคร่งเครียดเกินไปเป็นการทรมานตน สองกามสุขานิกานุโยค เวลาใช้อารมณ์ในด้านสมถะและวิปัสสนาญาณ มีความอยากจะได้อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ จัดว่าเป็นนิวรณ์หรือเป็นตัณหาไม่สำเร็จผล ต้องทำใจสบายๆเป็นกลางๆจึงมีเหตุมีผล ทำจิตให้เป็นสุขไม่ใช่ทำจิตให้เป็นทุกข์ เวลาปฏิบัติพิจารณาภาวนาทำอารมณ์ให้เป็นสุขอยู่เสมอ อย่างนี้จึงจะสำเร็จมรรคผล ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลยังกล่าวว่าปักไคหะมีความเพียรกล้าเกินไปก็เป็นกิเลสของวิปัสสนาญาณ แต่ว่าทางด้านสมถะภาวนาเขาดี ก็หกตบวสุข คำว่าสุขในกำลังของปฐมฌาน หรือกำลังของอุปจารสมาธิเนี่ยมันสุขที่ปราศจากอามิส ความสุขใดๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัทสัมผัสมานั้นไม่เคยมีอย่างนั้น มีความสุขชื่นบานชื่นบานหรรษาจริงๆบอกไม่ถูกไม่รู้พรรณนาได้แบบไหน เคยเคยทำพระถามพระที่ได้ได้มาหลายองค์ท่านบอกบอกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเอาความสุขอะไรในโลกนี้เข้ามาเปรียบเทียบได้ ความสุขตัวนี้ถ้าเราติดแล้วก็ก้าวเข้าไปถึงความเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ จะต้องรู้ตัวเมื่อสุขแล้วก็ใช้กำลังใจเอาวิปัสสนาญาณเข้ามาผสมผสานเลย และเจ็ดฌานสมาบัติอารมณ์ที่เป็นเอกคตารมณ์ อารมณ์ทรงตัวเป็นหนึ่งในด้านฌานสมาบัตินี้ไว้วางใจไม่ได้ ถ้าขืนปล่อยไว้จิตอยู่แค่ตรงนี้ฌานเผลอๆก็เสื่อมได้เหมือนกัน ฉะนั้นจะต้องใช้กำลังฌานนี้เป็นเป็นเครื่องมือเข้าไปประหัตประหารกิเลสคู่กับวิปัสสนาญาณ ถ้าหยุดแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอุปกิเลสของวิปัสสนา แต่อาตมาคิดว่าทำได้แค่นี้ก็บนตัวแล้ว แปดอุเบกขาความวางเฉย ความวางเฉยที่มั่นคงในที่นี้เป็นการวางเฉยของฌานสี่ อันนี้ต้องคิดบรรดาท่านพุทธบริษัทเนี่ยตรงนี้บางท่านคิดว่าตนเป็นตนเองเป็นอรหันต์ จะเห็นของสวยเข้ามาก็เฉย อารมณ์ยั่วให้โกรธก็เฉย อารมณ์ที่ยั่วจะรั่วให้ยั่วให้รวยก็เฉย อารมณ์ที่ติดอย่างใดอย่างอื่นที่เคยติดมันก็เฉยเฉยแบบสบายๆแต่ว่าเฉยหนัก เฉยหนักอารมณ์กดแน่นจิตไม่โปร่งนัก พวกนี้ถ้าได้แบบนี้แล้วเขาไม่ค่อยพูดเป็นคนสงบสงัด ก็เป็นของดีไม่ใช่ของเลว ถ้าเรามีศีลก็แสดงว่าถ้าเฉยได้อย่างนี้แสดงมีศีลบริสุทธิ์ และก็มีสมาธิในพุทธศาสนาเต็มอัตราเต็มกำลังของสมาธิ ก็เป็นเครื่องมือที่จะก้าวเข้าไปหาวิปัสสนาญาณจะห้ามหันกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหารได้ไม่ใช่เลวนะโยมดี แต่ว่าอย่าหยุดดีอยู่แค่นี้ให้ก้าวดีต่อไปในขั้นของวิปัสสนาญาณ ถ้ามีอุเบกขาในฌานต้องเป็นฌานสี่ ไม่ฌานสี่ตัวนี้และกำลังกล้า เรื่องนี้ง่ายมาก ถ้าถึงตอนนี้เป็นพระอริยะเจ้าง่ายมาก แต่ว่าจะนึกว่าอาตมาเป็นพระอริยะสละ จะเข้าใจผิด อย่าแต่งอย่าตั้งกันเลยตัวเองยังไม่เคยรู้ว่าเป็นผู้ทรงฌานหรือเป็นพระอริยเจ้า ขอท่านผู้อื่นอย่ารู้ต่อไปเลย อย่าไปคิดว่าอาตมาเป็นอะไร คิดว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาด้วยกันก็แล้วกัน ไม่ต้องการอะไรทั้งหมดต้องการอย่างเดียวว่าจิตเป็นสุขในปัจจุบัน ก็คิดว่าถ้าตายไปแล้วมันก็คงจะมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าท่านว่า นี่ข้อเก้า อุปทานะการเข้าไปตั้งมั่นเอาจิตเข้าไปตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ก็อย่าเพิ่งนึกว่าเราได้บรรลุมรรคผล นี่เป็นเรื่องของฌานเหมือนกัน แล้วก็นิกันนิกันติความใคร่ แต่ความใคร่นี่เป็นกามสุขัลลิกานุโยคใช้ไม่ได้ ต้องถือว่าเป็นเป็นอะไรเป็นอุปกิเลสของทั้งสมถะและวิปัสสนา ขอให้เข้าใจตามนี้นะจะเดาส่งกันไป ว่าโอภาสในเห็นเทวดาเห็นผีได้เนี่ยมันไม่มีในแบบ แต่นักปฏิบัติที่ไหนเขาก็ไม่เคยเห็นก็พูดกัน เพราะว่าไอ้โอคำว่าโอภาสนี่มันเป็นมาเป็นเตรียมปฐมปีที่หนึ่ง ยังไม่ถึงไหนที่จะไปใช้คำว่าทิพยโพยานต้องฝึกกันอีกเยอะ แต่ผลการได้ไม่ถือว่าเวลาเป็นสำคัญ บางคนที่ก็มีบารมีมาในการก่อนเคยได้มาในชาติก่อน เขาจับแสงสว่างแป๊บเดียวก็ได้อุปจาระแล้วก็ได้ทิพยจักขุญาณถมเถไป แต่ท่านที่ฝึกใหม่ไม่เคยได้มาก่อนก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยมันก็ไม่ยากนัก เรื่องโอภาสหมดไปหรือว่าเรื่องของอุปกิเลสวิปัสสนาหมดไป ตอนนี้มาว่ากันถึงกำลังใจในการเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เรียกว่านักปฏิบัติที่หวังดี ที่เป็นฆราวาส ชอบเขียนหนังสือโจมตีคนโน้นด่าคนนี้ แม้อาตมาเขาก็ส่งมาหลายสิบฉบับอาตมาก็ไม่ได้ตอบ เห็นว่าไม่เป็นสาระก็เฉยไม่ได้ว่าอะไรแค่ไม่กลัวเสียกระดาษดินสอก็แล้วไป หนักๆเข้าก็ทนไม่ไหวโน่นเป็นลงหนังสือพิมพ์ ลงหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรก็ปล่อย แต่ตอนนี้เห็นว่าคนจะแตกความสามัคคีชาติจะแย่ก็ต้องพูดกันนิดหนึ่ง แต่วันนี้ไม่พูดมาพูดว่าคนหรือพระที่จะเอาดีเนี่ยเขาต้องทรงกำลังใจอย่างนี้ คือหนึ่ง ทานบารมีบารมีสิบ ต้องมีเป็นปกติ พระ ต้องมีการให้ทานเป็นปกติ อามิสทานสิ่งที่ญาติโยมถวายเข้ามาทำให้เป็นสาธารณประโยชน์ ไม่ใช่ไปเก็บไว้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สอนคนอื่นให้เขาละความโลภแต่ตัวมีความโลภตัวเองใช้ไม่ได้การให้ทานเสมอๆทำใจให้เบาอารมณ์มีความสุข สองศีล ศีลนั้นต้องปฏิบัติให้มันทรงตัว ไม่ใช่ใช้ปากพูดพล่อยพล่อยพล่อยประเภทนี้ไม่มีศีลเลย สามเนคขมะเนคขมะนี่ขั้นต้นต้องสามารถสังหารนิวรณ์ห้าประการได้ คือหนึ่งไม่มัวเมาในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ไม่มัวเมาในความโกรธความพยาบาท ไม่ปล่อยให้ความง่วงความซึมเข้ามาตัดความดี และจะมีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านตั้งอยู่อารมณ์ในด้านของกุศลคือตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทวิหาร ในด้านฌานสมาบัติ ขั้นต้นเอาแค่แค่ขั้นฌานสมาบัติ สี่สัจจะมีความจริงใจอยู่เสมอตรงต่อเวลาตรงต่อการปฏิบัติ หวังว่าการบวชของเรามานี่บวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อ เพื่อบวชเพื่อพระนิพพานไม่ใช่บวชมาต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ลาภสักการะศักดิ์ศรีใดๆห้าวิริยะต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่จะพึงเข้ามาต่อต้านกำลังใจ หกปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนไม่ใช่โยโย่ ว่าเห็นผีเห็นเทวดาเห็นสวรรค์เห็นนรกคือโอภาส การพูดอย่างนั้นเป็นคนที่ไร้ปัญญาจริงๆไม่มีปัญญาแม้แต่นิดหนึ่ง เจ็ดขันติต้องมีความอดทนต่อสู้ต่ออุปสรรคว่าเราต้องใช้อารมณ์ฝืน คือเดิมใจไม่เคยชั่วเราจะมาทำใจดีนะต้องฝืนฝืนต้องอดทน แปดเมตตาถือความรักเป็นสำคัญถือว่าเราเป็นมิตรกับสัตว์กับคนทั้งหมด สิบอธิษฐานทรงอารมณ์ให้มันมั่น ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าอันนี้ฉันเอาแน่ท่านจะว่าจุดนี้ให้ได้ภายในเวลาเท่านั้น และจะรักษา คำสอนองค์สมเด็จพระทรงธรรมไม่แน่นอน สิบอุเบกขาอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น เราก็ถือว่าช่างมัน ช่างมันในเมื่อการทำงานทุกอย่างที่ไม่มีอุปสรรคไม่มี และร่างกายเรานี้เกิดมาหนึ่งเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรค สองบาพังคนนังต้องเปื่อยเน่าเป็นธรรมดา และต้องจำไว้ว่านัตถิโลเกละโหนามะ ความลับมันไม่มีในโลกอย่าไปทำความชั่วที่ไหนเข้า วางกำลังใจเฉยอย่าสนใจกับความชั่ว และก็นัตถิโลเกอนินิโต จำไว้ให้ดีว่าคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ถูกว่าถูกด่าถูกนินทาอยู่เสมอ เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เฉยเราก็พยายามเฉยถ้ามันเฉยไม่ค่อยไม่ค่อยลงก็ค่อยๆเฉย ถ้าเฉยไม่ไหวจริงๆทำไงวิธีแก้เฉยแก้อารมณ์ยุ่ง วิธีแก้อารมณ์ยุ่งเนี่ยก็เคยแนะนำให้เขาปฏิบัติกัน ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในอานาปานุสติกรรมฐาน คือเป็นการแก้อารมณ์ฟุ้ง ท่านบอกว่าจงอย่าใช้เวลาให้มาก ตั้งใจรักษาอารมณ์ที่เราจะต้องการทรงไว้ เราจะทรงอะไรตั้งใจรักษาอารมณ์นั้นไว้แต่ใช้เวลาน้อยๆเพราะเราฝึก เห็นท่าว่าอารมณ์มันฟุ้งซ่านจริงๆทนไม่ไหวเราก็เลิกเสีย เนี่ยถ้าว่าถ้าจะยังไม่เลิก คิดว่าจะทรงต่อไปแต่ว่าต้องผ่อนคลายมีอาการยืดหยุ่น นั่นก็หมายความว่าถ้ามันฟุ้งซ่านจริงๆทนไม่ไหวปล่อยให้มันคิดไปตามใจมัน แล้วใช้สติสัมปชัญญะคอยจับอารมณ์ไว้ เมื่อมันคิดไปคิดไปคิดไปมันเพลียเพลียก็กลับเข้ามาจับองค์ภาวนาใหม่ ตอนนี้กำลังใจจะทรงดิ่งเป็นกำลังฌานอาจจะนานถึงครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงหรือสองสามชั่วโมงก็ได้ ถ้าจะถามว่าวิธีนี้นี้เคยทำเลย ก็ต้องบอกว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานะ พระพุทธเจ้าทรงบังคับ ว่าหนึ่งต้องมีศีล สองต้องมีสมาธิ สามต้องมีวิปัสสนาญาณ ทั้งสามรายการนี้พระต้องทรงเป็นปกติ เมื่อทรงแล้วเราจะได้บรรลุมรรคผลหรือไม่ก็อย่าไปสนใจ บรรลุหรือไม่บรรลุไม่ต้องการเราต้องการตามความรู้ที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงสอน คิดว่าหนึ่งศีลเป็นเครื่องป้องกันอบายภูมิเป็นจุดแรก ถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์ เราก็ไม่ต้องลงอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราพอใจอาการเช่นนี้ เราจึงเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ฉะนั้นแต่ว่าศีลที่บริสุทธิ์มั่นคงอยู่ได้จริงๆนั้นต้องอาศัยมีจิตมีสมาธิ สมาธิในอะไรสมาธิในศีล ที่เรียกกันว่าศีลานุสติกรรมฐาน คือจิตคอยระมัดระวังศีลเป็นอารมณ์ ให้กำลังจิตทรงตัวอยู่ในเรื่องของศีล จนกระทั่งอารมณ์ใจรักษาศีลเป็นอัตโนมัติ ที่คำว่าอัตโนมัติก็หมายความแม้แต่ไม่ต้องระวังศีลก็ทรงตัว คือมันชิน แบบเราเรียนหนังสือเข้ามาเรียนใหม่ๆเราเข้ามาเรียนใหม่ๆนี่ เราก็ไม่สามวันสองสามวันแรกตัวกอตัวเดียวเราก็เขียนไม่ได้ พอเขียนได้ก็ตัวโยโยเยเย จะเขียนตามคำบอกก็ต้องคิดว่ามันสระอะไรตัวอักษรอะไรสะกดด้วยอะไรการันอะไร แต่ว่าพอเขียนคล่องแล้วเขียนได้ตามใจนึก เรื่องสมาธิที่คุมศีลก็เหมือนกัน ถ้าเรามีสมาธิที่คุมศีลเป็นฌานสมาบัติ ศีลก็ทรงตัวไม่ยุ่งตามที่อยู่ในปัจจุบันนี่หรอก ไอ้ในปัจจุบันที่ยุ่งยุ่งแล้วมันขาดทั้งศีลขาดทั้งสมาธิขาดทั้งปัญญา แล้วมาได้ของตัวปัญญาเมื่อจิตมันมีความสุขศีลทรงตัวดี และมีสมาธิตั้งมั่นอารมณ์ใจมันก็เยือกเย็น เมื่ออารมณ์ใจเยือกเย็นสบายปัญญามันก็เกิด ตอนนี้แหละถ้าคุมได้อย่างนี้อุเบกขามันก็เกิดมันก็เป็นอุเบกขาตัวจริงในด้านฌานสมาบัติ แต่ว่าถ้าปัญญาเกิดมากๆอุเบกขาตัวนี้กลายเป็นสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณคือวางเฉยหน้าการของขันธ์ห้า มีความรู้สึกว่าขันธ์ห้าคือร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจะรู้รู้ได้โดยกำลังของปัญญา ที่มีความเข้าใจว่าคำว่าตายเนี่ยมันตายแต่ร่างกาย แต่ว่าจิตใจและเนื้อที่สมานกายมันไปสวรรค์ไปนรก ในเมื่อร่างกายต้องถูกเผาถูกฝังแต่เรายังไปได้ก็แสดงว่าร่างกายไม่ใช่เรา และเราก็คือไม่ใช่ร่างกายอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สองวันนี้รู้สึกว่ากวนใจบรรดาท่านพุทธบริษัทชนิดหน่อย แต่ได้ว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ฉะนั้นหากว่าทั้งสองวันนี้ไม่เป็นที่ถูกใจท่านบ้างก็ต้องขออภัย วาจาใดในตอนก่อนๆที่หนักหน่วงไปมาก ก็ขอได้โปรดว่า ขอได้โปรด ว่าที่พูดอย่างนั้นก็เห็นกับศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค และเห็นแก่ความสุขของปวงชนชาวไทย ถ้าเราต้องแตกแยกกันเพราะนักการศาสนาจะเป็นที่น่าสลดใจมาก มันจะไม่เพียงแต่เราแตกกันบ้านมันจะแตกเมืองเราจะแตกเราจะไม่มีที่อยู่ ดูตัวอย่างลาวกับเขมรเขามีความสุขตรงไหน และดูตัวอย่างเมืองอินเดียเป็นประเทศใหญ่ต้องไปทาสเขาเพราะเรื่องศาสนาเป็นเหตุ และวันนี้ก็ต้องขอลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ถ้าพึงประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี